ตั้งใจรับพรเนอะ จะได้อนุโมทนา นะให้พร วันนี้นะเป็นวาระพิเศษอีกวันหนึ่ง นะที่ได้นะมารวมกันนะเพื่อนะบำรุง สมณานัญจทัศนังนะการได้เห็นพระภิกษุสงฆ์บ้างการได้บำรุง นะสมณะชีพราหมณ์บ้างนะถือว่าเป็นกิจอันหนึ่งนะของพุทธบริษัท นะที่มีมาช้านาน นะการได้ดูแลเรื่อง นะของเสนาสนะ นะเรื่องของอาหารปัจจัยนะของขบฉันนะเรื่องของ นะจีวระของนุ่งห่มนะเรื่องของคีลานะยุกยาเภสัชทั้งหลาย มาเป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งนะของบาสกบาสิกาผู้รู้ความนะผู้รู้จักความผู้รู้จักภาษาผู้รู้จักคำพูด นะผู้รู้จักธรรมเนียมนะในพระพุทธศาสนานะเนื่องด้วยบรรดาพระภิกษุสามเณรเถรชีนะมีวิถีชีวิตที่ เปราะบางนะมีวิถีชีวิตที่ นะเนื่องด้วยนะท่านทั้งหลายผู้ทายกอุบาสกอุบาสิกานะจะได้ดูแล นะในส่วนนี้นะที่จริงแล้วก็เป็นส่วนของการเติมแต่ง นะบุญกุศลกุศลบารมีนะให้แก่ตนของตนตามกำลัง นะเพราะวิถีชีวิตนะนอกจากที่ได้นะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะมีครอบมีครัวมีอยู่มีกิน นะแล้วส่วนหนึ่งก็เจียดปันสันส่วนนะตามการจัดการทรัพย์ นะที่หามาได้ที่มีอยู่ นะก็แบ่งส่วนเพื่อบำรุงสมณะชีพราหมณ์นะในพระพุทธศาสนานะหรือในนะศาสนาอันดีงามในยุคนั้นๆสมัยนั้นๆนะก็ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินำมาแต่โบราณกาลนะเมื่อวานนะเมื่อวานก็ปรารภกับ นะท่านอาจารย์หน่วยว่าเออนะผมไปนะที่นะวัด บ้านเกิดนะของท่านพ่อ นะที่บ้านหนองสองห้องวัดหนองสองห้อง อย่างละตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบอุบลราชธานีนะก็ไปเห็นวิหารหลังหนึ่งนะที่นะพระเดชพระคุณนะหลวงพ่อทองนะท่าน นะพร้อมสานุศิษย์ไปสร้างไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะก็ถึงคราวนะควรที่จะบูรณะนะทาสีใหม่ทั้งภายนอกและภายในนะจัดแจงให้เป็นที่ นะระลึกถึงนะท่านพ่อนะในอนุอนุสรณ์สถาน นะวัดบ้านเกิดหรือบ้านเกิดของท่านนะซึ่งก็ไปดูนะจุดที่นะเป็นเรือนเกิดของท่านจริงๆก็ก็นะเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย นะลูกหลานก็ได้สร้างบ้านสร้างเรือน นะปลูกบ้านใหม่อยู่ก็ไม่มีร่องรอยนะที่จะเป็นเรือนเกิด นะของท่านพ่อจริงๆนะครูบาอาจารย์รุ่นก่อนนะท่านก็คงพิจารณาดีแล้วนะว่าเออนะไปสร้างอนุสรณ์สถานไว้ในวัดนะคงจะมีนะพระคุณเจ้านะช่วยดูแลศรัทธาสาธุชนนะหลานเหลนนะช่วยดูแลนะก็ดูแลระดับหนึ่งนะก็ไปดูเออถึงคราวที่จะ บูรณะนะปฏิสังขรณ์นะทาสีใหม่นะบูรณะใหม่ นะทำให้ดีนะทำให้เป็นสถานที่ที่ที่หนึ่งนะระลึกถึงท่านว่าสถานที่เกิดสถานที่ นะท่านออกบำเพ็ญนะสถานที่ที่ท่านสร้างวัดวาขยายพระพุทธศาสนา และสถานที่ที่ท่านประกาศนะถ้อยธรรมคำสั่งสอนนะที่สุดแล้วก็คือสถานที่ที่ท่านวางสรีระสังขารนะในที่สุดแห่งชีวิตท่านนะก็เหมือนนะกันกับนะสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงพระธรรม ประกาศพระศาสนาและ นะเสด็จดับขันธปรินิพพานนะอันที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะที่ได้ทรงปักหลักปักเสาอโศกนะเป็นหลักฐานให้พุทธศาสนิกชนนะคล้อยหลังมา สองพันหกร้อย นะสิบสอง สิบสาม ปีย่างเข้ามานี่นะก็ให้ได้รู้ว่าสถานที่อันสำคัญนะสังเวณียสถานทั้งสี่นะสำคัญแล้วก็ นะสถานที่อื่นๆ นะที่สำคัญนะพระเจ้าอโศกสืบได้นะไว้ในพุทธศาสนาเป็นพุทธประวัติขึ้นมานะนี่มาเพราะเรานะในฐานะที่เป็นสานุศิษย์เราของท่านพ่อนะก็ควรที่จะปรารภกันขึ้นมาว่าเออสถานที่วัดอื่นๆนะที่ท่านสร้างท่านขยายนะเผยแผ่พุทธศาสนาพระพุทธธรรม นะก็เจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวรนะวัดสาขาที่แยกออกไปนะก็เจริญรุดหน้านะโดยลำดับนะแต่สถานที่บ้านเกิด อย่างของท่านเออควรที่จะ ได้รับการเลี้ยวแลนะได้รับการดูแลได้รับการย้อนกลับไปนะเป็นอนุสตินะเรื่องของชาติปินะเรื่องของการเกิดขึ้นมานะบุคคลเกิดมาในโลกนี้นะผู้ที่เกิดมาให้ความทุกข์แก่โลกก็มีมากนะบุคคลผู้เกิดมาในโลกนี้นะให้ความสุขให้ประโยชน์สุขแก่โลกนะก็หาประมาณไม่ได้นะยกตัวอย่างเช่นชีวิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะชีวิตของท่านพ่อชีวิตขององค์หลวงปู่เสาชีวิตขององค์หลวงปู่มั่นชีวิตขององค์หลวงปู่จามชีวิตของ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะพูดถึงแท้แห่งธรรมะนะท่านย่อม ได้ประโยชน์นะได้ความสุขชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิตที่งดงามเป็นชีวิตที่อลังการ นะชีวิตเราเท่ากับเท่าธุลีนะชีวิตของท่านเท่ากับเมรุมาตรนะภูเขาใหญ่ นะข้อนี้ฉันใดนะพวกเราก็นะ ปรารภกันขึ้นมานะก็คุยกันเป็นหลักการเบื้องต้น ว่านะควรที่จะบูรณะแล้วก็กันนะความเปรอะสกปรกนะจากมูลนก นะพิราบบ้างนะเพื่อให้เป็นสถานที่ระลึกถึงนะอย่างนี้นี้ก็ปรารภกันเมื่อวาน นะแต่วันนี้ นะก็จะปรารภเหตุนะให้เราท่านทั้งหลายได้ตระหนักถึงการฝึกใจ ของการปฏิบัติใจนะสติสัมปทปฏิยานะสติพึงมีอยู่นะทุกครู่ทุกคราวทุกขณะทุกขณะและในชีวิตของเราเพราะสตินั้นนะเป็นเครื่องนะอำนวยนะมรรคผลให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นนะสติจึงเป็นธรรมะอันใหญ่ประการหนึ่งสติจึงเป็นธรรมะอันยิ่งประการหนึ่งสติจึงเป็นพละจึงเป็นกำลังนะของศาสนิกชน ในพุทธศาสนาเป็นสติพละเป็นสติเป็นสตินทรีย์เป็นสติอินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่ ในการฝึกใจนะของพวกเรานะเราได้รับอุบายธรรมมากน้อยเพียงใดก็ตาม ถ้าหากเราไม่มีสติรู้ตัวไม่มีปัญญารู้คิดไม่มีสัมปชัญญะนะรู้และเข้าใจในขณะเตือนตนเองปฏิบัติตนเองนี่ก็แย่เลยนะก็แย่เลยฉะนั้นไม่ว่าเราอยู่ในนาท่ามกลางอริยบทใด ไม่ว่าเราอยู่ในท่ามกลางของอารมณ์ใด นะไม่ว่าอยู่เราเราอยู่ในท่ามกลางของชีวิตที่เหลืออยู่ไม่มาก นะของเราสิ่งเร่งด่วนขวนขวาย นะก็คือการฝึกสติให้มีสติตามนะนั้นวิธีฝึกสติตามรู้ท่านก็มีอุบายธรรมนะเป็นอันมากนั่นก็คือมีนะเครื่องผูกใจนะมีเครื่องผูกสติมีเครื่องกรองสติมีเครื่องตั้งสติทั้งหลายเช่นมีใจน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรม นะพระวินัยน้อมใจต่อศีลน้อมใจต่อจาคะสละให้ทานน้อมใจต่อการบำรุงสมณพราหมณ์นะน้อมใจต่อการฝึกใจให้สงบให้มีปัญญา นะซึ่งอุบายเหล่านี้นะล้วนแล้วแต่ฝึกสตินะเราก็เข้าใจเออวิถีชีวิตเราเราก็มีสติอยู่นะเราก็ไม่ได้ไปว่าอะไรไม่ได้ไปพูดอะไรในทางเสียหายในทางลบในทางอกุศล นั้นก็จริงอยู่อันนั้นคือสติครองชีวิตนะแต่สติสติสำหรับครองจิตใจนั่นจะต้องเป็นสติที่ฝึกตามนะรู้ตามน้อมใจของเราตาม หลักการในพระศาสนานะหลักแบบอย่างที่นะครูบาอาจารย์ท่านอยู่และฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูนะว่านะครูบาอาจารย์ก็ใช้วิถีชีวิตตามปกติ นะเราดูเอ๊ะท่านไปฝึกสติตอนไหนนะท่านไปทำสมาธิทำสติตอนไหนนะเราก็จะเฝ้าดูนะแต่ถ้าท่านฝึกได้นะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วนะ ใจเป็นสองนะวิถีชีวิตเป็นสองแต่ใจเป็นหนึ่ง นะทำไมวิถีชีวิตเป็นสองก็คือโลกท่านก็รับนะธรรมะท่านก็รู้นะเมื่อโลกท่านก็รู้เมื่อธรรมะท่านก็รับใจของท่านมีความเป็นกลางนั่นก็คือเอาสติมาเป็นกลางนะรู้ในการนะคิดนะกิจที่กายทำคำที่ปากพูด นะวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ นะถ้าเอาสติจับเข้าไปจับเข้าไปจับเข้าไปนะเรื่องที่จิตคิดเรื่องที่ใจคิดเรื่องกิจที่กายทำคำที่ปากพูดนะวิถีชีวิตที่เป็นอยู่นะท่านดึงเข้ามาภายในน้อมเข้ามาภายในโอปนะยิโกนะน้อมเข้ามาภายในมนสิกระนะก็คือเอาใจตั้งใจ อยู่ภายในอยู่ภายในอยู่ภายในตลอดตลอดนะท่านก็เลยนะมีวิถีชีวิตที่อยู่กับนะความรู้หนึ่งอยู่ภายในใจนะแม้ว่าวิถีชีวิตเป็นสองก็ตามนะแต่พวกเรามักจะแยกว่า นะใจก็เป็นสองวิถีชีวิตก็เป็นสองนะเมื่อเราไปเป็นโลกเราก็อยากจะไปเป็นโลกเต็มๆนะเมื่อเรามาอยู่กับนะครูบาอาจารย์มาใกล้นะครูบาอาจารย์เราก็อยากจะตัดเรื่องโลกนะไม่เอาเรื่องโลกก็จะเอาเรื่องแต่ธรรมะนะอันนั้นก็ไม่ได้นะเหมือนเมื่อวานได้ย้ำคำหนึ่งนะว่าโลกไม่ให้บอบช้ำธรรมะไม่ให้เศร้าหมองนะโลกไม่ให้เสียหายใจเราไม่ให้เปล่าประโยชน์แต่ก็เราก็ตั้งใจนะตั้งใจเออโลกก็ดีก็เอานะความเอื้อเฟื้ออาทรไปเติมหน่อยเอาน้ำใจกรุณานะไปเติมหน่อยเอาใจเข้ามาใส่ใจเราไปเติมหน่อยนะคือโลก นะแต่เราเรารับผิดชอบเราเต็มๆนะก็คือมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้ตรองนะมีนะสมองรู้คิดมีจิตใจรู้กำกับตัวเองนะเพื่อไม่ให้เราตกไปในนะกระแสที่มันเป็นบาปกรรมทุกโทษเกินไปนะว่าชีวิตเรามีหลักประกันไหมล่ะไม่มีนะไม่มีหลักประกันแม้ว่าจะมีบริษัทประกันนะชีวิตประกันภัยนะให้นะผลลัพธ์ให้ผลตอบแทนอย่างสูงก็ตามถ้าเราไม่มีสิทธิ์รับหรอกนะถึงที่สุดแล้วนะนะเหมือนกันนะถ้าเราไม่ประกันตัวเองด้วยสตินะสัมปชัญปัตยาสตินะสกมิชากโลสติโลกสมิชากโล นะเราไม่ตั้งสติให้เตือนตนให้รู้ตนให้รักตนให้ กรุณาแก่ตนแล้วนะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เราจะเท่าทันใจ นะเมื่อคราวที่ก่อนขณะที่พระผู้มีพระเจ้าจะเสด็จทับขันธปรินิพพานนะพระเถระรูปหนึ่งนะท่านรู้ว่าบัดนี้นะพระบรมศาสดานะผู้เป็นที่พึ่งแห่งเรานะจะนะเข้าสู่พระนิพพานแล้วอย่ากระนั้นเลย นะเราจงเป็นผู้ที่ตั้งใจนะในตนของตนเองพึ่งตนพึ่งสติตั้งสติ ในตนของตนเองนะเพื่อแสดงความรักความ นะอาลัยในพระบรมศาสดาอย่างที่สุดท่านก็ปลีกตัวนะปลีกตัวออกไปบำเพ็ญเพียร นะตั้งใจของท่านตามเสด็จนะในเส้นทางที่พระพุทธองค์เสด็จไปสู่กุสินารานะก็บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติมีสติรู้ตัวมีปัญญารู้ตรองนะท่านก็บำเพ็ญในตนของท่าน นะพระภิกษุเราอื่นเห็นว่านะท่านไม่ได้มีความอะไรไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความนึกถึงพระพุทธเจ้าเลยนะก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระผู้มีพระเจ้านะท่าน ภิกษุนะรูปหนึ่งชื่อธรรมรามนะไม่ได้รักไม่ได้กรุณาไม่ได้อะไร นะไม่ได้มีอะไรเลยนะต่อการประกาศเสด็จดับขันธปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้านะพระผู้มีพระเจ้าพระพุทธเจ้าก็เรียกมาธรรมารามนะเธอทำอย่างนั้นจริงหรือจริงพระเจ้าข้าเธอทำถูกแล้วนะเห็นไหมนะพระพุทธองค์นะไม่ได้สอนให้ศาสนิกชนอะไรรักในพระองค์เลยนะแต่ให้เคารพในธรรมะคิดถึงธรรมะนึกถึงธรรมะพิจารณาในธรรมะตรึกตรองในธรรมะยกธรรมะ นะเป็นประทีปเป็นที่พึ่งขึ้นมานะเธอทำถูกแล้วนะเราอนุโมทนา นะ แล้วก็หันไปว่ากับพระภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายนะธรรมรามนะเป็นผู้รักเป็นผู้อะไรเป็นผู้นึกถึงเราเป็นผู้คิดถึงเราเป็นผู้นะมีเราอยู่ตลอดเวลานะเพราะท่านปฏิบัติธรรมนะเพราะท่านมั่นคงในกรรมฐานมั่นคงในคำสอน นะที่พระพุทธเจ้าสอนพระพุทธองค์ก็ทรงรับรองว่าธรรมรามทำถูกปฏิบัติถูกแล้วข้อนี้ฉันใดแล้วก็ยกมาประกอบว่าพวกเรา นะหากเรารักในตัวเอง หากเรารักกรุณาในพระศาสดาหากเรารักในท่านพ่อหากเรายกท่านพ่อไว้ในแนวเสียนในเกล้านะเราก็ต้องทำทำตามที่ท่านบอกท่านสอนท่านเตือนนะท่านบอกกล่าวแก่เรานะเราก็จะชื่อว่าเป็นผู้มีสติในครูบาอาจารย์เป็นผู้มีสติในพระศาสดาเป็นผู้มีสติในหลักธรรมะปฏิบัติและเป็นผู้มีสติในชีวิต อย่างอันเหลืออยู่ไม่มากนะของเราของท่านทั้งหลายดังนั้นเมื่อเรามีสติเราเราให้ทานก็ได้เรารักษาศีลแล้วก็ได้นะเรารักษาจิตก็ได้เราฝึกปัญญาเราก็พอใจ เราพอใจที่จะปฏิบัติตามดังนั้นความพอใจนะจงปลูกขึ้นมาให้มากๆนะฉันทะนะวิริยะจิตตะเอาใจใส่วิมังสาทำให้จริงทะลุเนื้อหนังเข้าไปจนถึงไขกระดูกเลยได้ไหมนะอย่างนี้ อย่างก็คือให้ถามตัวเองนะไม่ใช่อาตมาอาตมาภาพมาถามท่านทั้งหลายให้ท่านทั้งหลายถามตัวเองนะเรารักจริงไหมเราพอใจถึงที่สุดหรือยังเรานะภาคเพียรจดจ่อพอใจขนาดใดแล้วบ้างนะแล้วเราทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งกับตัวของตัวได้ได้ได้มากเท่าใดนะได้ทะลุนะเลยเนื้อเลยหนังเข้าไปนะวิมังสะมังสาแปลว่าเนื้อนะวิแปลว่าแทงทะลุนะเลยเนื้อเลยกระดูกเข้าไปนะจนถึงไขกระดูกหมายถึงว่าจนถึงแก่นของพระธรรมนะจนถึงแก่นของพระธรรมนั่นคือคือสตินะที่มีนอกมีในนะสติมีน้อยมีใหญ่นะสติน้อยคล้อยตามสติใหญ่นะสติน้อยเอาไว้ครองวิถีชีวิตนะสติใหญ่เอาไว้ขบคิดธรรมะเอาไว้ครองนะหัวใจพระธรรม ในตัวของท่านทั้งหลายเถอะนะก็เตือนตนเองนะว่าเออนะนะเราพอใจนะกับ นะตัวเองพอใจกับครูบาอาจารย์พอใจกับพระธรรมพอใจกับพระพุทธเจ้านะมากน้อยเพียงใดแล้วเราเดินเดินดุมนะภาคเพียรอุตสาหะนะจำเอานะให้ทันในเส้นทางของครูบาอาจารย์นะมากน้อยเพียงใดด้วยพละกำลังเรี่ยวแรงทั้งหมดเราทำได้ไหมเราทำได้เราจะทำได้ไหมเราก็ถามตัวเองว่าทำอย่างไรนะเราถึงจะเห็น นะหลังของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ไวๆนะเรามีกำลังใจนะประพฤติปฏิบัติตามและที่สุดแล้วก็ ต้องย้อนกลับมาที่หัวใจของตนเองนะเมื่อวานย้ำว่าเอาจริงไหมนะปฏิบัติจริงไหมนะวันนี้ก็ย้ำคำเดิมนะย้ำคำเดิมว่าจริงหรือไม่จริงไหมนะอย่างไรเราจะเป็นคนจริงแท้กับตัวของตัวเองสืบต่อไปนะเอาตั้งใจเนิ่นนะจะได้อนุโมทนาให้พรตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัติตังตุหังคิปะเมวะสามิชตุสุเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา มิโย วิวันชันโดสัพพะโลโค วินาศตุมาเตภวะ วันดราโย สุขีติกายุโกภวะ อานานาสิ ริสนิ จังวุธามจายโน จัตตารโอธัมมาวะ ตันติอายุวันโน สุขัง อาระอายุโดปรโดติโร วันโดปฏิภาณโด โส คาชตาตเมดาวิสุขังโสอัตนิคาชติอายุงดัตวะปลังวันนังสุขันจะปฏิปานโด ดีกโยยะโสโหติ นายโตปปาชติติภวตุสัพพมังคลังราคันโตสัมมเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันโตสัพพเทวตา พระธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันโตสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโส ติภ วันตุเต